สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ริศพาเพื่อนๆมาที่หลานหลวงสิบนะคะ ริศจะพาไปเดินโบ๊เบ๊ค่ะ วันนี้พาเข้าตรงซอยหลานหลวงสิบนะคะจะเป็นด้านหลังของตึกอาคารโบ๊เบ๊ทาวเวอร์นะคะ ก็ จากตรงถนนนี้ไปนะคะก็จะเป็นพวกของกินของกินนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าริศจะพาเดินเลียบๆทางข้างๆตึกไปนะคะไปดูว่า ปีนี้โบ๊เบ๊ คนเดินเยอะไหมนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขนมปังค่ะ ขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะ
ใส่ให้ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขายดีเหมือนเดิม
ขายดีเหมือนเดิมนะคะทุกสถานการณ์นะคะร้านเนี้ย
ค่ะ
เป็นไส้กรอกอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ก็ซอยนี้จะเป็นซอยหลานหลวงสิบนะคะตรงไปจะเป็นสะพานขาวค่ะแล้วก็จะเป็นตลาดมหานาคนะคะ เดี๋ยวเข้าซอยนี้ จะทะลุอ่า ทะลุไปตรงเส้นบำรุงเมืองได้นะคะเดี๋ยวริศจะพาเดินเลียบทางฝั่งไอ้นี้ด้วยฝั่งคลอง ร้านหมูปิ้งนะคะสวัสดีนะคะหมูปิ้งเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมได้อยู่นะได้อยู่ทุกสถานการณ์แหละร้านเนี้ย
ได้ได้อยู่
ปีที่แล้วเราเจอกันทีหนึ่งแล้วริศก็มาค่ะปีนี้มาอีกรอบแล้ว <laughs> หมูปิ้งขายดีค่ะหมูปิ้ง
ปีนี้มาอีกรอบหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ทานหมูก่อนไหมลูก
ทานมาแล้วขอบคุณนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าเป็นธัญพืชนะคะเป็นถั่วต้มร้านอาม่าแล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงร้านนี้อร่อยนะอยู่ตรงปากทางเข้าอาม่าสวัสดีนะคะ อาม่าสบายดีไหม นี่ อาม่าเท่าไหร่นะคะสิบสิบสองหรือสิบห้าบาทสิบห้าสิบห้าบาทนะคะก็ถ้ามานะอาม่าอยู่ตรงหน้าปากซอยเลยแวะอุดหนุนกันนะคะ อร่อยนะคะหวานน้อยๆทานแล้วสดชื่น ก๋วยเตี๋ยวตำลึงร้านนี้พลาดไม่ได้นะคะพี่สวัสดีนะคะ มีตำลึงมีเกาเหลาเย็นตาโฟนะคะ ซอยเนี้ยเดี๋ยวจะไปทะลุอ่าถนนดำรงรักนะคะหรือตอกขี้เถ้าค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้ก็น่าทานนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายอาหารเจนะคะ ทุกวัน ด้านในมีนะคะ กับข้าวอีกร้านหนึ่งนะ เพื่อนๆวันนี้วันพระใส่บาตรดีกว่านะ ร้านนี้เป็นร้านกับข้าวนะคะ แล้วก็มีกับข้าวใส่บาตรด้วย กรุงเทพ สองวันนี้เริ่มอากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็ลมแรงด้วย ขนมจีน กับข้าวค่ะ อันนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ สวัสดี หายไปนานเลยใช่ไหม
เขาตามเขาเข้าไปดูอยู่
โอ้ยพี่อันนี้น่ากินมากเลยนะคะ ร้านเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
ต้องการเลยนะนี่
ครัวซองโฮลวีตแฮมชีส
ก็หัวปลาแซลมอน หนูก็ดู
ร้านนี้มีหลากหลายนะคะ มี มีอาหารคลีนนะคะ เป็นอาหาร เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึงกับคลีนนะคะ ก็เป็นแซนด์วิชนะคะ ครัวซองแฮมชีส ข้าวกล้องปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ค่ะ ไอ้ที่พี่เขาถืออยู่ในมือก็คือหัวปลาแซลมอนนะคะ ต้มซีอิ๊ว มันมีเมนูหลากหลายนะคะร้านนี้ แล้วก็สลัดก็มีสลัดโลนะคะ สลัดผัก เป็นร้านเพื่อสุขภาพ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพคนลุมร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ลิศมีคลิปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขึ้นขวามือนะคะ เผื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปดู อันนี้เป็นร้านเสื้อนะคะ ร้านเสื้อของโหน่งนะ เสื้อผ้าสวยค่ะ เป็นเสื้อคนมีอายุนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปต่อนะ ไอ้ตรงปากทางเข้าคึกคักดีนะคะ คนเยอะ อันนี้เป็นเห็ดนะคะ
แกงเห็ดค่ะ อืม
โอ้ยน่ากิน
ถ่ายแม่ค้าด้วย
ถ่ายแม่ค้าด้วยนะคะ อุตส่าห์หลบ <laughs> อุตส่าห์หลบแม่ค้า ถ่ายแม่ค้า ขายยังไงคะแม่ค้า
ขายถุงละสี่สิบบาทค่ะอร่อยมาก
โหถุงใหญ่นะ แกงเห็ดอร่อยมาก
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ประจำไหมทุกวัน
ประจำค่ะ
ค่ะ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ เข้าจากหลานหลวงสิบ หรือว่าเดินมาจากหลังตึกโบ๊เบ๊เรื่อยๆนะคะ อ่า จะทะลุหลานหลวงสิบ
สะอาดค่ะ
สะอาดนะคะ สี่สิบบาทน่าทานมากเลย รับบัตรไหมอ่ะ
เออไม่ได้รับบัตร
ไม่ได้รับบัตรนะคะ แต่สี่สิบบาทนี่อย่างเยอะเลยอะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เผื่อลูกค้ามาตามสาย
อ่า ขอบคุณค่ะ <chuckles> ร้านนี้เอาไปไหนแล้ว คนขายขนมไข่หงส์นะคะ ร้านนี้อร่อยนะ หมดแล้วเนี่ย เป็นขนมไข่หงส์ค่ะ
มันจะมีนะแบบว่า ร้านอย่างเงี้ย
หอมอ่ะ แกงเห็ด <chuckles> ได้กลิ่นหอม อันนี้เป็นข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่ไข่ปิ้ง กล้วย ของกินเยอะนะคะเพื่อนๆ ลิไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันนะ อันนี้เป็นกาแฟนะคะ แกงนะคะ ถ่ายได้ไหม เป็นแกงแกงนะคะ
ได้ค่ะ
มีลาบ ลาบเป็ด รับบัตรนะคะ รับบัตรสวัสดิการ รับหมด
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย ในครก
นี่ซุปมะเขือค่ะ
โอ้ยซุปมะเขือ
ค่ะ อาหารอีสานค่ะ
น่ากินมาก
ร้านอาหารอีสาน
เป็นร้านอาหารอีสานนะคะ อยู่ตรง
หลานหลวงซอยสิบ
อ่า หลานหลวงซอยสิบ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ มาซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เดินแวะมานะคะ ราคาก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ค่ะ ไม่แพง อร่อย
รับบัตรนะ สวัสดิการ รับไทยชนะคนละครึ่งนะคะ แกงวุ้นเส้นไก่ ไก่ใต้น้ำก็มีค่ะเพื่อนๆ
ยังจ้า ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ ไก่ใต้น้ำนะ ซุปมะเขือนัว
นัวๆนะคะ ซุปมะเขือเมื่อกี้น่ากิน ขอบคุณนะคะ ร้านพี่อินค่ะเพื่อนๆพี่อิน พี่อินสบายดีไหม สวัสดีค่ะ <laughs> พี่อินมีเสื้อผ้าหลากหลายเลยนะคะ ทำเพจแล้วด้วย เพจชื่ออะไรนะ
ทำเพจแต่ว่าเราไม่ได้ไอ้นั่นน่ะ
หืม
เราไม่ได้จ่ายตังโฆษณา
อ๋อไม่ต้องก็ได้ แล้วก็โพสต์ไปเรื่อยๆ
แต่ว่ามันมันไม่โฆษณาให้
ก็ไม่โฆษณา ก็เราก็ใส่ใส่ใส่เสื้อโพสต์ของเราไป แล้วก็ให้ลูกค้าเก่าๆเราก็ได้ ให้ลูกค้าเก่าๆบอกลูกค้าเก่าๆเราให้เข้าไปดูอ่ะ เขาจะได้สั่งใน inbox สบายดีค่ะ พี่อินเป็นไงบ้าง ก็เนี่ยร้านพี่อินนะคะ เป็นเสื้อสปันนะคะ แล้วก็มีหลากหลายนะ เข้าไปในเพจได้นะคะเพื่อนๆ ชื่ออินทัศน์ใช่ไหม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเพจอ่ะที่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 ขึ้นใหม่อ่ะ เสื้อผ้าขายส่งโบ๊เบ๊
เสื้อผ้าขายส่งโบเบ้นะคะ เพื่อนๆ เข้าไปดูได้ อ่า เสื้อสวย ไปก่อนนะพี่อิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เช่นกันนะคะ
คิดถึงนะ
เหมือนกันเลย ไม่ค่อยได้มา
ไม่มาแวะเราเลย
ไม่ใช่ไม่ได้แวะหรอก ไม่มา <laughs> ไม่ได้มา
ขายแล้วเหรอคะ
เสื้อผ้าตอนนี้หยุดขายไปแล้วค่ะ ขายแต่หมู <laughs> หยุดขายเสื้อไปก่อน ขอบคุณนะคะ จ้า นี่เพื่อนๆตัวยาวสวยนะ รอแป๊บนึงนะบอกแล้วว่าไกล เพื่อนๆตรงนี้ก็คือตอกขี้เถ้านะคะ ตรงออกไปเนี่ยก็จะเป็นเป็นถนนบำรุงเมืองค่ะ ทะลุกับสะพานขาวนะคะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ้าอร่อยนะคะ แวะไปมีข้าวซอยไก่ เนี่ยค่ะ อยู่เรียบๆทางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นโซนที่เขาขายพวกขนุนแล้วก็สับปะรดกันนะคะ ขายส่งนะคะ เพื่อนๆถูกมาก เดินตรงไปนะคะ ลิเคยมาถ่ายร้านสวนสีส้มนะคะ ครึ่งลูก ครึ่งลูกใหญ่ๆ ยี่สิบบาทค่ะ ขนุนนะคะ ตรงนี้เป็นคอนโดนะ เดี๋ยวลิจะพาเดินไปหลังตึกนะคะ ร้านอาม่านะคะ ขายเสื้อผ้า ม่าจ๋าสวัสดีค่ะ เออสบายดีไหม เป็นชุดไทยนะคะ เป็นเสื้อร้านธรรมพรค่ะ มีผ้าสิ้นนะคะ แวะมาอุดหนุนอาม่ากันนะคะ มีผ้าสิ้นคอกระเช้าผ้าสโลงแล้วก็
ทำไงเพื่อนจะขายดีเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมสงกรานต์นะ
เนาะ
สงกรานต์ปีนี้เราจะได้ น่าจะได้นะ
ได้ไหม
ได้ได้
เนี่ยดูสิ
น้อง
ไหน
เสื้อดอกเนี่ย
ช่อง YouTube ค่ะ Richie on the way ค่ะ
เสื้อดอกเนี่ย
เสื้อดอกนะคะเพื่อนๆสงกรานต์นะคะ
เออเสื้อดอกเนี่ยถ่ายเสื้อดอกเขาเนี่ยบอกร้านนี้ขายดีร้านนี้ขายถูก
อ่าเสื้อเสื้อบุญนะคะเสื้อผ้า
อ๋อขายดีนะ
ขายดีขายถูกด้วย ร้านนี้ขายดีขายถูกอ่ะ
ขายถูก อืม
เจ๊เขาถ่ายลง YouTube
อ๋อเหรอเออ
อะไร
ออกไปออกทีวีด้วย
เอาไปลงให้หน่อยนะ
ก็ อา
ออกทีวีด้วย
อาม่าเคยเคยมีแล้วหนึ่งคลิป
เออใช่ใช่เนาะเออใช่ลืม
ก็เป็นเสื้อนะคะ เสื้อสงกรานต์แล้วก็
เออเสื้อสงกรานต์
ทำเป็นเสื้อทีมเสื้ออะไรอย่างนี้ได้นะคะ แวะมาหานะคะ
มีลายหลอกก็มี
ลายดอกเหรอ
มา มาจ๋าจำเบอร์โทรได้ไหมเบอร์โทรอะไร
นี่ร้านเนี่ยเหรอ
อ่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สามสองหกสี่
สามสองหกสี่นะคะเผื่อใครสนใจพวกเสื้อพวกนี้นะคะ
จ้าจ้า สาธุนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้อาม่าแข็งแรงนะ เจ๊แข็งแรงนะคะ เป็นเสื้อมีหลากหลายนะคะ เป็น
ใส่ทั้งตัวไหมล่ะ
ไม่เอา ผ้าสิ้น เสื้อทำบุญอะไรพวกนี้มีหมดเลย เสื้อปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นเสื้อคอกลมของอ่าผู้ชายนะคะ มีกระเป๋าด้วยอ่ะ ผ้าสิ้นเป็นมัดๆนะคะ เป็นโหลๆ ไปก่อนนะจ๊ะ คอกระเช้า มีหลายเกรดหลายราคานะคะ ร้านกาแฟเจ้านี้ก็อร่อยค่ะ
ข้าวต้มมีจ้า อ่าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะข้าวแกง
โอ้มาอีกแล้วมามารีวิวอีกแล้ว
ข้าวแกงเสียงดังนะคะร้านนี้
มารีวิวข้าวแกงเสียงดังอีกแล้ววันนี้ ขนมจีนเขียวหวานจ้าอยู่ร้านมาดาม
อ่าขนมจีนเขียวหวานเจ้าอร่อยนะคะ
น้องตักข้าว ทานข้าวกันนะคะ
ทานข้าวกันค่ะ
จ้ามีข้าวต้มจ้าวันนี้
อ่าวันนี้มีข้าวต้มด้วยนะคะ มี
จ้ามีเขียวหวานลูกชิ้นมาราดเลยหรือเปล่า
มีปลานะคะ
ใช่ วันนี้เขียวหวานลูกชิ้นจากขนมจีน
เขียวหวานลูกชิ้นทำทุกวันไหมอ่ะ
ไม่ค่ะเป็นบางวัน
ไม่ เป็นบางวันนะ
จ้ะ
กับข้าวน่ากินนะคะ
มีข้าวต้มจ้ะวันนี้ข้าวต้ม
โอ้ยดูผักนี่ น่ากินมากเลย
มีทอดมันอร่อยอร่อยจ้ะกำลังทอดร้อนๆเลยจ้ะ
ให้ดูทอดมันคุณลุงกำลังทอดอยู่
เฮ้ยขายของมาทำอะไร
ทอดมันร้อนๆ ข้าวแกงเสียงดังนะคะ ร้านนี้เป็นกับข้าวนะคะ ข้าวกับข้าวแล้วก็มีข้าวราดอ่ะเพื่อนๆ
ปอนพี่เขาสแกนเราชนะจ้า
ใช้สิทธิ์ได้ค่ะ
ใช้สิทธิ์ได้จ้าเราชนะนะจ๊ะ
ไปก่อนนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีข้าวต้มนะจ๊ะเจ๊กินอะไร
ร้านเสื้ออีกร้านนะคะ
มาเร็วไปอินทรีข้าวต้มมีจ้า
ก็จะเป็นร้านเสื้อนะคะ สลับกันกับ ของกิน น่าเดินนะ เอาจริงๆ เป็นเสื้อผ้าขายส่งนะคะ ไม่แพง เราซื้อปลีกก็ได้นะคะ ขายปลีกด้วยพวกเนี้ย ร้านโปรดเลยค่ะ กาแฟนมสดนะคะ กาแฟคนลุ่ม โอ้ยมีป้ายใหม่อ่ะ กาแฟนมสดนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> จุ๋มนะคะ ร้านนี้ ร้านนี้กาแฟอร่อยค่ะ เป็นกาแฟนมสดนะคะ
เจอกันนานเลย
โอ้ยมี มีหลายเมนูนะคะเพื่อนๆ คาปูมอคค่าลาเต้โอวัลตินไวท์มอลต์โกโก้ โกโก้อร่อยร้านเนี้ย เนี่ยตอนที่ฤทธิ์ยัง <laughs> ไม่เป็นกรดไหลย้อนนี่พลาดไม่ได้เลยนะ บราวน์ชูการ์นมสดนะคะ นมสดร้อน ยี่สิบ กาแฟร้อนนมสด ยี่สิบ บาทค่ะ ราคายังอยู่เท่าเดิมอยู่เลย
แม่ค้าคนเดิม
แม่ค้าก็คนเดิมนะ สวยเหมือนเดิมนะ ไหน อันนี้ อ๋อ เป็น เป็นน้ำ เอาแบบธรรมดาก็ได้ไม่นมก็ได้ใช่ไหม ที่จะรอดูนม นมอยู่ไหนวะ
ทางนี้พี่ฤทธิ์
<laughs> นมอยู่ทางนี้นะคะ เป็นนมสดนะคะ นมสดจริงๆแท้ๆนะคะ ไม่ไม่มีหยอดแถม <laughs> ไม่มีหยอดนมข้นอะไรลงไปนะคะ
ร้อนนะ
ร้านนี้อยู่หน้าเซเว่นค่ะเพื่อนๆ ถ้ามานะคะ แวะมาเลย ตรงนี้ไม่ผิดหวังนะคะ อร่อย เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนอะไรหมดเลยนะเนี่ย
จำได้ด้วยอ่ะโห
อ้าวพี่พี่กินจนจำหม้ออันเก่าได้ <laughs> อันนี้อันนี้อะไรนะ เอฟ ซี ตัวจริง
ใช่ โหจำได้อีกแล้วว่าเปลี่ยนหม้อ
<laughs> ใช่จริง อันนี้มันใหญ่กว่าเดิม <laughs> ขาวเลยเห็นไหม อันที่ทำอยู่อะไรอะคะ
กาแฟเย็นธรรมดา
กาแฟเย็นธรรมดานะคะ เอ่อมีทั้งแบบธรรมดาแล้วไม่นมนะเพื่อนๆ
นมสดเย็นนะคะ เมื่อกี้พี่บอกหวานน้อย ไม่ใช่ ไม่ธรรมดาค่ะแต่ร้อนไม่หวาน
เฮ้ยไปก่อนดีกว่า <laughs> ยืนยืนดมนานแล้ว ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะพี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่หน้าเซเว่นค่ะร้านเนี้ย กาแฟเนี้ยนะคะ เดินมาหลังตึกโบ๊เบ๊นะคะ แล้วก็อันนี้ร้านผัดไทยหอยทอดนะคะยายอึ่ง เจ้านี้ก็อร่อยนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย เพื่อนๆจะมีของกินรถเข็นสตรีทฟู้ดนะ เรียงกันเลยเต็มเลยเนี่ย อันนี้ขนมปังสังขยา เนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดนะคะเพื่อนๆ ลิศอาจจะไม่ได้ไปจ่อเขาเป็นรถเข็นไงคะ เยอะมากในซอยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
อืม อากาศดีด้วยลมเย็นนะคะ ของกินสลับกับเสื้อผ้านะคะ เพื่อนๆผลไม้เจ้านี้นะ น่ากินมาก สวัสดีค่ะ ผลไม้เจ้านี้น่าทานนะคะ อุ๊ย
ค่ะ
อร่อยไหมคะ ผลไม้สะอาดนะคะ
กินเกือบทุกวันเลยค่ะ
กินเกือบทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเจอกัน
เป็นผลไม้นะคะขายประจำนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ
ค่ะ
หลังตึกโบเบ้ทาวเวอร์พอดีเลย สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่แพง
ขายถูกค่ะ
ขายถูกนะคะ แวะมาอุดหนุนได้ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นรถรถกับข้าวนะคะ เป็นเจ้าประจำนะตรงเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้าอร่อยเพื่อนๆ เจ้านี้อร่อยนะ เมื่อก่อนเขาจะขายอยู่ใกล้ๆกับนมสด ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้าอร่อยค่ะ เจ้าเก่านะคะ ถ้ามาก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ร้านนี้นะ ขนมรังผึ้งค่ะ ตอกนี้นะคะเขาเรียกตอกขี้เถ้าค่ะเพื่อนๆหรือว่าถนนดำรงรักษ์นะคะ ขนมปังเจ้าเก่าค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะตรงเนี้ย เนี่ยมีของกินนะคะ อ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินด้านข้างของตึก ตรงนี้ก็คือตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์นะคะลิฟต์มาใต้ตึกละ เดี๋ยวจะพาเดินเลียบด้านข้างไปออกทางคลองนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศตลาดเสื้อผ้ากัน <laughs> แหมพอมาถึงเสื้อผ้านี่เดินเร็วมากเลย พอของกินนี่เออระเหย ประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆแปดโมงนะคะ ตัวละหกสิบร้อยหนึ่งห้าสิบห้าห้าสิบมีหมดนะคะ ขายส่งสามตัวก็ขายแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้มียีนนะคะ แดดสวยแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าออกมาในคลิปจะย้อนแสงไหมนะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวละร้อยค่ะเพื่อนๆร้อยร้อยกว่าบาทนะคะ ขายส่ง
ไปไหนคะ
อืมเสื้อสวยนะ เสื้อผ้าก็จะเงียบๆนิดนึงนะคะ เสื้อผ้ารับบัตรไม่ได้หรือไงไม่รู้ <laughs> กางเกงน่ารัก อากาศดีนะคะเพื่อนๆตอนเนี้ย แวะมาเดินเล่นกันนะคะโบเบ้เสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็ไม่แพง เฮ้ยเพื่อนๆเขารับบัตรนี่รับบัตรได้นะคะ ร้านนี้สิทธิ์รับบัตรสวัสดิการนะคะ เสื้อผ้าผู้ชาย ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่ที่โบ๊เบ๊นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าแนวผู้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆหรือไม่ก็เป็นเสื้อผ้าที่ หนุ่มสาวที่ใส่แบบใส่ได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้แฟชั่นมากนะคะ ราคาไม่แพงอ่ะ ราคาไม่แพงเลยเสื้อผ้าที่เนี่ย แต่ถ้าเป็นแนวแฟชั่นหรืออะไรเงี้ยต้องไปที่ประตูน้ำนะคะ อย่างนี้จะเน้นแบบขายได้ตลอดอะขายได้ทั้งปีนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงคลองนะคะ คลองมหานาค สวยค่ะ ตรงเนี้ยลิศถ่ายรูปบ่อย เป็นบรรยากาศ ริมคลองเลียบมัสยิดนะคะ เลียบเลียบเป็นคลองเลียบมัสยิดมหานาค ถ้าเดินทะลุออกไปก็จะเป็นถนนบำรุงเมืองนะคะ ตรงไปอีกก็จะเป็นโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะเพื่อนๆเห็นตึกอยู่ตรงนั้นนะคะ เผื่อนึกทิศไม่ออกนะคะ แล้วก็ถ้า ซ้ายมือก็ออกไปทะลุถนนหลานหลวงอีกอะค่ะเพื่อนๆ สะพานขาวนะคะ ตลาดมหานาคที่ขายผลไม้เยอะๆ เผื่อเพื่อนๆอยากขายผลไม้หรือว่าซื้อผลไม้เยอะๆนะคะ แวะมาที่นี่ได้ไม่ต้องไปไกลนะคะ ก็ตลาดมหานาคก็อยู่ไม่ไกลอนุสาวรีย์ชัยค่ะ ตรงนี้เป็นซอยเพิ่มทรัพย์นะคะ ด้านในจะมีเสื้อผ้าอีก เสื้อผ้าเยอะค่ะ ลมลมดีมากเลย อากาศดี เดินเดินริมคลองสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ให้ดูวิว เป็นท่าเรือนะคะ
เนี่ย ไม่รู้ไปขนกันมาทำไมไม่รู้รถตู้เต็มไปหมด
ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟร้านนี้เพื่อนๆเพื่อนให้ดูนะคะ เขา ใช้พื้นที่ได้ ได้เก่งมากนะคะ แบบเป็นชั้นเล็กๆนี่เอง เนี่ย มีที่นิดเดียว ท่าเรือโบ๊เบ๊นะคะ อีกลำหนึ่งกำลังรอเข้านะคะ จอดอยู่ตรงนั้น ถ้าเดินตรงไปจะเป็นสะพานไม้นะเพื่อนๆ สะพานไม้อันนั้นสวยนะคะ ถ้ามาก็อย่าลืมแวะมาเดินริมคลองนะคะ มีของกินแล้วก็เสื้อผ้านะคะ แถวนี้บรรยากาศดีด้วย ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นมัสยิดมหานาคนะคะ ข้างในซอยมัสยิดมหานาคก็ของกินอีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสมาโบ๊เบ๊นะคะ แวะมานะคะ แวะมาเดินเล่นกัน สะพานข้างหน้าก็คือถนนบำรุงเมืองค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นช่วงเช้ามืดหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นเป็นของขายนะคะ ช่วงเช้าก็จะราคาไม่แพง สายๆก็จะมี ถ้าสายๆก็จะมีมีของอีกนะคะ ตั้งอยู่ริมฟุตบาทฝั่งนู้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศดีลมเย็นมากเลย วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ